การที่ผมถึงจุดนี้ได้ผมไม่ได้มีมาจากสิทธิพิเศษอะไรผมว่ามันเกิดจากการโชคดีแล้วเราเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้ทุกอย่างมันออกมาดีถ้ากลับกันถ้าสมมติว่าเรารับโอกาสแล้วเราทำไม่ได้ผมก็บอกกับตัวเองเหมือนกันว่าผมจะไม่อยู่ด้วยความว่าสิทธิพิเศษอะไรเงี้ยครับอยากอยู่ด้วยผลงานแล้วก็อยากอยู่ด้วย การยอมรับจากผลงานของนักเตะแล้วก็แฟนบอลครับ ผมโดนัท กฤษกร กระสายเงินครับโค้ชของ Bangkok เอฟ ซี ครับ อ่าใช่ครับอ่าผมเริ่มชอบเล่นบอลตั้งแต่อายุประมาณห้าขวบครับอ่าพ่อส่งไปเรียนที่ตอนนั้นเป็น Academy ของเซาเปาโลครับโค้ชตอนนั้นก็เป็นโค้ชเซอเวสบอจิตครับคนที่ทำ สื่อเป็นยาสูบกับเทโรได้แชมป์ครับก็เป็นโค้ชของผมในตอนนั้นแล้วก็ จนอายุประมาณ สิบสาม สิบสี่ครับก็เข้าโรงเรียนราชวินิตบางแก้วก็ไปเล่นฟุตบอลที่นั่นนะแล้วก็เล่นบอลอาชีพอายุครั้งแรกตอนอายุสิบแปดกับฉะเชิงเทราเสร็จแล้วเมื่อประมาณหกปีที่แล้วก็เข้ามาสู่ Bangkok เอฟ ซี โดยการตอนนั้นก็พี่พอก็ เข้าเป็นเจ้าของแล้วนะครับแล้วก็น้องชายผมรู้จักกับลูกชายของพี่พอเราก็เลยได้คุยกันแล้วก็สุดท้ายก็เลยได้เข้ามาเป็นนักเตะของ Bangkok เอฟ ซี เมื่อประมาณหกปีที่แล้วครับ อยากเป็นนักเตะคือมุ่งมั่นที่เป็นนักเตะแล้วเราก็เพิ่งอายุตอนนั้นน่าจะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเองครับยังไม่ได้มุมมองที่เป็นโค้ชแต่ว่าก็คือชอบในการเป็นโค้ชอยู่แล้วชอบในการศึกษาแท็กติกหรือข้อมูลอะไรพวกนี้อยู่แล้วแล้วก็ชอบเล่นเกม เอฟ เอ็ม ครับเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว จุดเปลี่ยนใช่ไหมครับผมว่ามันเป็นที่โอกาสด้วยจังหวะนั้น ย้อนไปเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วผมได้เรียนโค้ชไล่มาเรื่อง จี จี ถึงจนถึง C แล้วก็ช่วงนั้นรู้สึกหลังโควิดผมได้เริ่มทำ Academy ของบางกอกในอายุสิบแปดปีครับก็เริ่มทำแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราใช่เสร็จแล้วเมื่อประมาณสองฤดูกาลที่แล้วโค้ชชาวเยอรมันนะครับเขากลับบ้านไปเขามีภารกิจที่ต้องทำงานที่สเปนอะไรเงี้ยครับ โอกาสก็เลยมาเสร็จแล้วพี่พอเขาอาจจะเห็นอะไรตัวเราเนี่ยเขาก็เลยคุยกับผมว่าเออโอกาสมาแล้วจะลองรับมันไว้ไหมลองคว้าไว้ไหมผมก็เลยคว้ามันไว้นะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับโมซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมชาวต่างชาติของผมก็มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าทำไมถึงเริ่มงานโค้ชเร็วและอีกจุดหนึ่งอาจจะเพราะว่าผมทำ Academy ช่วงนั้นแล้วก็มีนักเตะจาก Academy ขึ้นมาเยอะด้วยแล้วก็พอจะมีผลงานที่จับต้องได้ เขาก็เลยผลักดันตัวผมขึ้นมานะครับแต่หลักแล้วผมอยากให้เครดิตกับทีมงานผมด้วยนะครับผมว่าผมแค่คนหน้างานแต่ว่าหลังผมย้ำตลอดว่าคนหลังฉากทำงานกันหนักมากจนมาถึงจุดนี้ครับ อ่าจริงๆไม่ใช่ครับอาจจะเคยเข้าใจผิดกันคลาดเคลื่อนอะไรเงี้ยครับอ่าจริงๆคือเราไม่ได้เจ็บแล้วก็มันเป็นจังหวะชีวิตครับ จริงๆเล็กแรกอ่ะผมยังใส่ชื่อตัวเองเล่นอยู่พี่พอเขากลัวว่าเราสมมุติว่างานโค้ชมันไม่ work เงี้ยครับเรายังกลับมาเป็นนักเตะได้นะแต่จริงๆในมุมมองของเราเราจะไม่ส่งตัวเองลงเล่นเพราะว่าผมปฏิญาณตัวเองไว้เลยว่าถ้าผมเป็นโค้ชผมจะไม่เป็นโค้ช and player เพราะว่ามันจะให้นักเตะคนอื่นหรือว่าหรือว่าน้องๆเงี้ยไม่ได้รับโอกาสมาแล้วผมใส่ชื่อแต่ว่าผมไม่ได้ลงเล่นครับพอเสร็จแล้วจบเลกแรกปุ๊บผลงานมันโอเคแล้วมันดูแล้วเรา happy กับมันแล้วก็พี่พอ happy กับมันสโมสรก็เดินหน้าได้ผมก็เลยตัดสินใจเลิกเล่น แล้วก็มาเป็นโค้ชเต็มตัวอย่างทุกวันเนี่ยครับเป็นเรื่องของความโชคดีมากกว่าที่ได้เจอกับคนที่เขาให้โอกาสเราแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเราครับผมว่าการที่ผมถึงจุดนี้ได้ผมไม่ได้มีมาจากสิทธิพิเศษอะไรผมว่ามันเกิดจากการโชคดีแล้วเรา แสดงให้เห็นว่า เราทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้ ทุกอย่างมันออกมาดีถ้ากลับกันถ้าสมมติว่าเรารับโอกาสแล้วเราทำไม่ได้ผมก็บอกกับตัวเองกันว่าผมจะไม่อยู่ด้วยความว่าสิทธิพิเศษอะไรเงี้ยครับอยากอยู่ด้วยผลงานแล้วก็อยากอยู่ด้วย การยอมรับจากผลงานของนักเตะแล้วก็แฟนบอล ด้วยความที่เราเคยเป็นนักเตะร่วมกันมาเมื่อตั้งแต่ยุคแรกเลยแล้วก็เราสนิทกันนะครับแล้วเคมีเราตรงกันมันเลยมันเลยทำให้ทำงานร่วมกันได้โมเขาจะเน้นเรื่องเขามีประสบการณ์ลงเล่นเยอะกว่าเราเขาจะ แนะนำหลายๆอย่างกับเราเราก็จะเป็นพวกเรื่องแท็กติกนะครับและทุกวันนี้โมก็จะทำเรื่องฟิตเนสด้วยเราก็จะเป็นเรื่องแท็กติกมากกว่าแต่ยังไงก็แล้วแต่ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราคุยงานคุยกันตลอดแล้วสิ่งที่ดีคือเวลาเราแพ้หรือเราชนะเนี่ย เราไม่เคยโทษกันอันนี้คือสิ่งที่ผมกับโมเพื่อนคนนี้ครับทำร่วมกันมาตลอดมันทำให้ทีมผลงานออกมาโอเคครับ ผมว่าในในมุมของผมคือการซื้อใจนักเตะแล้วก็การดึงศักยภาพเตะที่ดีที่สุดออกมานะผมพยายามคุยนักเตะในทุกวันพยายามดูเขาพยายามคุยกับเขาถามเรื่องครอบครัวเขาถามเรื่องความรู้สึกหลังซ้อมก่อนซ้อมหรืออะไรก็แล้วแต่พยายามคุยกับเขาให้เขารู้สึกว่าเราใส่ใจเขาเราสามารถอยู่ในใจเขาได้ครับถ้านักเตะรู้สึกว่าเราจริงใจเขาเมื่อไหร่เขาจะแสดงสิ่งที่ดีที่สุดให้เราออกมาแล้วก็มันจะเป็นผลดีกับทีมแล้วก็ตัวเราด้วยอันนั้นคือสิ่งที่ผมพยายามทำในทุกวัน ปรัชญาจริงๆผมผมผมเน้นนักเตะตลอดนะไม่ว่าเจอใครเจออะไรผมพยายามเล่นเพื่อชัยชนะนะครับซึ่งมันเริ่มตั้งแต่ในสนามซ้อมผมย้ำในทุกวันในการซ้อมว่าคุณซ้อมคุณต้องเต็มร้อยคุณต้องเกินร้อยเพราะว่าถ้าคุณซ้อมเต็มร้อยในสนามมันก็จะง่ายขึ้นแล้วคุณซ้อมเพื่อชัยชนะในสนามซ้อมมันก็จะทำให้ในสนามแข่งมันก็จะเหมือนกันผมไม่อยากผมไม่ชอบในการซ้อมเยอะแยะทุกคนต้องเล่นเพื่อชัยชนะต้องซ้อมเพื่อชัยชนะเท่านั้น ครับ ปีนี้ก็มีช่วงเวลาที่เราไม่ห้านัด ชนะแค่เออชนะแค่นัดเดียวอย่างเงี้ยเสมอไปสี่ซึ่งช่วงนั้นก็แต่ตอนแรกเราทำคะแนนอะ นำห่างเยอะแต่พอเราเสมอเยอะปุ๊บ ทีมข้างล่างเริ่มไล่ลงมาแล้วซึ่งมันก็รู้สึกกดดันกันแล้วก็นักเตะก็แน่นอนนักเตะก็กดดันกันซึ่งจุดนั้นเรารู้สึกว่าเป็นจุดที่มัน challenge เรานะแต่ผมมองจุดเนี้ยว่าเป็นเรื่องหลังฟุตบอลมันมีช่วงขาขึ้นขาลงแล้วผมก็บอกนักเตะเสมอว่า ช่วงเวลาที่ชนะเนี่ยมันใครก็ happy แต่ช่วงเวลาที่จะพิสูจน์จริงๆว่าเราเป็นทีมที่ดีแค่ไหนคือช่วงเวลาที่เจอสถานการณ์กดดันยากลำบากอันนี้คือช่วงเวลาที่เราพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเราสามารถผ่านมันไปได้ไหมซึ่งสุดท้ายนักเตะทำได้อันนี้ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่านักเตะชุดนี้เป็นนักเตะที่สามารถเป็นแชมป์ได้จริงๆโหก็ต้องยอมรับว่าช่วงชนะบุรีรัมย์และต่อเนื่องจนถึงได้แชมป์ที่สามมันเป็นอะไรที่ เหลือเชื่อพูดจริงๆก็คือมันเป็นช่วงที่เหลือเชื่อจริงๆนะครับแล้วผมขอผมบอกว่าผมคิดว่าผมโชคดีด้วยนะครับมีทีมงานที่ดีมีสตาฟโค้ชที่ดีแล้วก็มีนักเตะที่ดีทีม ของเราเนี่ยเป็นผมว่าผมโชคดีที่จุดนี้นะครับ อันนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นอะไรที่มันเร็วมากแล้วผมก็พยายามปรับตัวมากมันแค่ชั่วข้ามคืนแล้วชีวิตผมก็ยอมรับว่าเปลี่ยนไปเยอะนะครับแล้วก็มีคนรู้จักผมเยอะขึ้นเลยแต่ว่าทางกันคนก็รอรอรับเราเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราต้องวางตัวให้มันดีอะไรเงี้ยคือผมอย่างแรกผมพยายามปรับตัวในเรื่องการให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยคือเรายังเด็กอ่ะเรายังยี่สิบเจ็ดเองเรายังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะแล้วก็เราไม่อยากเอาตัวเองไปข่มใครนะผมพยายามทำตัวให้ humble ที่สุดนะครับซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดที่พี่พอเตือนมาเหมือนกันแล้วก็เป็นประโยชน์กับผมมาก เรื่องวางแล้วครับก็ก็หลักก็คือเท่าที่คุยกับ สโมสรก็อยากจะเก็บโครงเดิมไว้นะครับผมไม่เห็นด้วยที่ขึ้นไปแล้วเปลี่ยนหมดเพียงแต่ว่าตัวที่เราเสริมมาก็ต้องดูว่าเราขาดจุดไหนบ้างแล้วก็ตัวที่เสริมมามันต้องเป็นตัวที่มีประสบการณ์แล้วก็ช่วยเราได้จริงๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็ก็มี list ไว้เบื้องต้นแล้วก็รอทุกอย่างให้มันเรียบร้อยแล้วก็จะจะลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ ยอมรับว่า ดีใจมากๆครับเพราะว่าทุกวันนี้จากตอนแรกเห็นแฟนบอลร้อยคนพันคนจนทุกวันนี้เป็นสามสี่ห้าพันคนแล้วดีใจมากที่เห็นแฟนบอลกลับมาเยอะแล้วก็ทุกครั้งที่เรายิงประตูเข้าแฟนบอลเราแบบเฮขนผมลุกมาก ก็อยากเห็นบรรยากาศอย่างนี้เยอะๆอีกโดยเฉพาะในทีสองเนี่ยนะครับเราอยากได้กำลังใจจากแฟนบอลมากเพราะว่ามันจะยากขึ้นนะครับอยากได้การ support ที่มันเยอะๆอย่างนี้ตลอดนะครับเพราะนักเตะต้องการแฟนบอลขอขอบคุณแฟนบางกอกก่อนครับตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาเมื่อหกปีที่แล้วนะจนถึงวันนี้เขายังอยู่กับเราตลอดแล้วก็จนถึงจุดถึงจุดที่ขึ้นทีสองเขายังอยู่ก็หวังว่ามันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆอยากจะเชิญชวนแฟนบอลเหมือนกันคนกรุงเทพนะครับเราเป็นทีมของคนกรุงเทพอยากให้เข้ามาดูบอลเยอะนะครับโดยเฉพาะเยาวชนนะเพราะของเราเนี่ยนโยบายคือ อายุต่ำกว่าสิบสองดูบอลฟรีนะครับก็อยากเชิญชวนให้เข้าเป็นแฟนบางกอกนะเพราะเราคือทีมของคนกรุงเทพครับก็สำหรับพี่พอนะครับอยากขอบคุณเขานะครับเพราะเขาเป็นคนที่ให้โอกาสผมบางครั้งที่ผมผิดพลาดเขาคือคนที่สอนผมวันที่ผมประสบความสำเร็จเขาคือคนที่ ยินดีกับผมวันที่ผม ลืมตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาคือคนที่เข้ามาเตือนผมคนแรกผมว่าผมโชคดีมากที่ได้เจอประธานสโมสรนี้แล้วก็มีทีมงานที่ดีอย่างนี้อยากขอบคุณเขาจริงๆอยากให้เขาเป็นมิสเตอร์บางกอกต่อไปนะเพราะว่าเขาคือตอนนี้เขาคือที่รักของของคนบางกอกจริงๆของคนของคนบางที่บางมดนะครับที่บางกอกจะมาจุดนี้ได้ไม่ใช่เพราะผมนะครับเพราะเขาจริงๆเพราะเพราะเพราะพี่พอ นะครับ ผมว่าอย่างแรกผมแนะนำคือถ้าอยากเป็นโค้ชคุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักเตะที่เก่งหรือว่าเป็นนักเตะมาก่อนขอแค่คุณมีความตั้งใจแล้วก็คุณพยายามฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะครับมันก็จะเดี๋ยวแล้วรอโอกาสถ้าโอกาสมาแค่คว้ามันไว้ซึ่ง จุดนี้ผมว่าเป็นจุดที่สำคัญเพราะว่าผมว่าหลายคนมีคนที่เก่งกว่าผมอีกหลายคนแต่ว่าเขาแค่ ไม่รับโอกาสแล้วก็ไม่กล้าคว้าโอกาสไว้นะครับสิ่งที่ผมแนะนำได้คือถ้ามีโอกาสคว้ามันไว้นะครับแล้วสุดท้าย ผมว่าแค่ลองท้าให้ตัวเองดูนะแล้วทำให้เอ่อเกินขีดจำกัดของตัวเอง